กินอะไรดี
ทำสวยๆ
วันนี้
พูดตรงนี้จะค่ะ
วันนี้ค่ะ
เราจะมาจับสลากว่าเราจะกินอะไรกันดี
กินอะไรกันดีนะคะ
จับฉลากนะคะ
อ่าซึ่งเราใส่ไปหมดแล้วนะคะ อาหารหลาย ๆ ประเภทใส่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเขย่าค่ะ ปิดฝาและเขย่าค่ะ เขย่าให้เข้ากัน ว้ายร่วง
นั่นแหละอันนั้นเลยอันนั้นเลย
อันนี้เลยเหรอ
อ่ะทีนี้มิลินจับมาหนึ่งชิ้น คุณยายพะคุณยายเป็นคนเปิดให้ เอาหนึ่งชิ้นเลือกมาหนึ่งชิ้น
เอาชิ้นอันเดียวค่ะอย่างยายเปิ
นี่
โอเคว่าเราวันนี้เราจะกินอะไรเป็นมื้อกลางวัน
ดให้ดู แทนแทนแท น
อาหารเกาหลี กินไหมคะอาหารเกาหลี
กินเหรอคะ
กดสั่งไลน์แมนเลยจ้า เอาพันเก็บเข้าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาม้วนใหม่ว่าเราจะกินอะไรดี บ๊ายบาย
คุณแม่คุณแม่จับฉัน ตามคุณแม่จับสลากแล้ว
ไม่ไม่เราจับแล้วเราจับวันละอันลูก วันนี้กินอาหารเกาหลีนะ โอเคไหม
โอเค
เอาพูดชิงกุยหรอ
พูดสิคะ
อันยอง
안녕 하세요
ยังไอเออหนูต้องพูดนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลือกเมนูนะคะ มีอยู่สองแอปก็ Grab แล้วกัน เดี๋ยวนะ เราก็สั่งอาหารปุ๊บปุ๊บเราปิดไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่าที่อยู่เราอยู่ที่ไหน
ดูดูตาตาตา
อาหาร วันนี้เราจับได้อาหารเกาหลีเหรอ อาหารเกาหลี ทานทาน ร้านไหนดี เอาใกล้ๆไหม
อืม
ทำไมมันปิดหมดเลยวะ <laughs> อยู่ร้านเดียว
อะไรอ่ะ
ตักคันมาริทักคันมาริ ถนนเทียมร่วมมิตร
เฮ้ยเอาให้แม่กินได้ด้วยนะเว้ย
กินได้หมดแล้ว เดี๋ยวอ่านดูเมนูก่อน ต๊อกบอกกีหมูย่างทุก หมูสับปุ๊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 บไม่เอามันมันเมนูน้อย เอาเรียนปกติดีกว่า อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ กดใหม่นะจ๊ะ ว่าจะได้กิน Korean style นี่ไหม
เออ
หรือเดอะบิบิมบับ คุณ ดูก่อน เรดซันตาคาบีม กาโบเรโอ้ยเยอะมากมาย ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออนี่ก็ได้น่ากินเนี่ยลดตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์
วดินเดชา เหมือนจะเคยสั่ง
อร่อยไหม
พูดได้ด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ย
เอาอะไร
เออ
อันนี้มาม่า
มองไม่ชัดเนี่ย
มาม่าต๊อกบกกิถ้วยร้อน มันเคยมาแล้วมันไม่
มันไม่ work นะครับกลับไป
เออ มันไม่ค่อย work
โอ้โดนด่าแน่เลย
ไม่ใช่ โอ้ยพารากอนไม่เอาดีกว่า เอาทักคาบี้แล้วกันเนาะนี่
เออ
พระรามเก้า
ถ้ากระบี่มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
นี่มันก็มีผัดผัด แต่มันก็จะไม่ซุปกิมจิทักยอน พาจอน ร้านที่เรากินชื่อร้านอะไรนะ วินี่ไงดูแล
ที่ไหน
ดูแลก็ได้
อืม
ที่ที่ที่โคเรียนทาวอ่ะ
อืม
อ่ะ อ่าบะหมี่ผัดซอสเผ็ดบะหมี่เย็นเส้นดำก๋วยเตี๋ยว มาม่า ข้าวยำเกาหลีให้แม่แล้วกัน
อืม
กินข้าวปั้นเนาะ ข้าวปั้น ข้าวยำกินด้วยกันอะแบบเลย
อืม
เอาข้าวยำ
เอาต้มต้มมาด้วยหนึ่ง
ข้าวปั้นไหม
อืม เขาเขาปั้น
ข้าวปั้นเป็นยังไงวะข้าวห่อสาหร่ายดิ
เขาไม่ อืม
แฟนไม่กินเหรอ
เขากินเกี๊ยว
มันดูเกี๊ยวไหนเกี๊ยวอยู่ไหน
น่าจะล่างสุดมั้ง
สุดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ นี่ซุปเนื้อเกาหลีไหม
ซุปเนื้อ
กินด้วยกัน
ซุปเนื้อโสมเลยนะ
โอ้เนี่ย
ไม่ ไม่เอาดีกว่าเมนูไม่ไม่ไม่เรอ จะได้ไหมวะเนี่ย <laughs>
ที่จังจังเลย
บาร์บีคิว
อ๋อไม่เอา
ดูก่อนมีอะไรบ้างแกงส้มซุปสา บะหมี่เย็นว่าทำไมไม่มีจาจางเมียนวะเขาว่าสุดท้ายเลสซันเว้ย
เซิร์ชดิ
เอาไหม
เบซันคือ
เลสซันคือที่อยู่ เนี่ยเคนทันอะที่เราเคยไปกินอะ
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ย
นี่เซ็ตเซ็ต
กูว่าเขาไม่กินพวกนี้ไง
เอางั้นไม่เอา
ดูก่อนมีข้าวผัดเลสซัน เลสซันบีบิมบับนี่ไง ข้าวเขย่านี่ไงเอาข้าวเขย่าไหม
เอาไปเลย
เป็นกินเปล่า
ขอดูก่อน
มันเป็นเขย่า
มันเป็นขยะหรือขยะ
เขย่า เบ พอจับแล้วก็มาเลือกร้านเนี่ยยากยาก เขาไม่อยากกินจาจังบีบิมแดงเมียนอ้ายจะมีไหมนะสรุปไปถึงแล้วไม่มีเว้ย
นี่ไงมี ก็ไม่ต้องกิน จับใหม่
บอกแล้วเนี่ยโจเมียน
ให้แม่ให้ลูกด้วย
ลูกอ่ะกินในนี้แหละมันมีแต่เผ็ดพวกเนี้ย คุณมันดูนี่ไหมเกี๊ยว
เออเอา เอาแม่ ให้แม่แม่จะกินแม่โปเลย
เอาอย่าง มีเข่าย่ำเกาหลี
นี่ไงข้าวพวกนี้ไม่เผ็ดเลย
หรือเข่าไส้หมู
นี่ไงผัดหมูเกาหลีไม่เผ็ดหรอก
ซอสเกาหลีเนี่ย
เผ็ดไหมล่ะ ไม่เผ็ด
ลองดูถ้าไม่ถ้าเผ็ดป้าต้องรับผิดชอบ
มันก็เอาสองอย่างไง
บีบูโกกีเผ็ด อาหารเราและนี่คือวิตามินนะคะที่เราต้องกิน มาแค่นี้เองเหรอ
อืม
ที่เราสั่งไปทั้งหมดอ่ะ
มันอาจจะหลบ